กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Yulgang ทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับ โสมเขาฉางไป๋ รีคะแนนพลังปราณทั้งหมดสำหรับการเพิ่มค่าใหม่ทั้งหมดอีกครั้งนะครับพูดสั้นๆก็คือการรีปราณนั่นเองนะครับซึ่ง หาซื้อได้จากที่ไหนก็ข้างหลังผมเลยนะครับ ซึ่งตัวละครที่อัพปราณผิดหรือ อยากจะอัพปราณใหม่นะครับก็สามารถที่จะใช้เจ้าโสมเขาฉางไป๋เนี่ยในการที่จะรีปราณทั้งหมดให้เราอัพใหม่หมดเลย นะครับเอาล่ะเป็นยังไงไปดูกัน คลิกปุ๊บก็จะ ให้เราอัพใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่ง หลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของการไม่ได้อัพ ปราณเวล90ใช่ไหม ถ้าอยากรู้ว่าอัพปราณเวล90ยังไงนะครับช่องเนี้ย ก็กลับไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ เมื่อกี้ที่เรากดไปนะครับดีปราณทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ราคาที่ 500M หรือต่ำๆลงมานะครับถ้าเราหาได้ ดีก็น่าจะ400กว่า M สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับที่เป็นสาระสั้นๆแบบนี้อีก นะครับเราจะทำคลิปแบบไม่ลีลาอะไรมากมาย สั้นๆแบบนี้โอเคเจอกันในคลิปหน้า ชีบินครับผม